ว้าย อยากจะกรี๊ดไปนะ แม่นยังนี่ นี่มันเรื่องจริงใช่ไหม ยายฉิม แกไม่ได้ฝันไปใช่ไหม โอ้ย ตายพี่น้อง ป๊าด คืองามคักงามแน่แท้ เห็ดเผิ้งหวานทั้งนั้นเลยเด้อนี่พี่น้อง โอ้ย ตายแล้วผู้ใดอย่ามาว่าข่อยจัดเรียงเด้อนี่ ขาบ่ทันได้ถอนเด้อพี่น้อง ขาบ่ทันได้ถอนออกเด้อ โอ้โห อะไรเนี่ยแม่เจ้า โอ้โห อยากจะกรี๊ด โอ้ย ดอกงามๆเลย โอ้ย โอ้ย ขนลุก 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 ขนลุกพี่น้อง โอ้ my god นะคะ โอ้ my god เลย อะไรของคุณเนี่ย อยู่ในป่านั่นก็มี แม่น พี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ ว่านี่ไม่ใช่เป็นการจัดวางเด้อ มาเก็บนำกันเลย อุ้ย บ่อยากสิเศษเลย เก็บนำกันเลยมื้อนี้ กรี๊ดไปพร้อมกัน เอ้ย อะไรของคุณเนี่ย ฮะ เอาวางไว้ไสล่ะ เอาวางไว้นี่เนาะ อืม สั่น มือสั่นพี่น้อง มือสั่น โอ้ว้าว โอ้ว้าวเลยนะคะ สามดอกนี่แม่ เธอคืองามแท้ ป่านี่เป็นป่าที่ดินดำอ่ะพี่น้อง เห็ดมันขึ้นอ่ะ ดูดิ ดอกขาวจั๊วะเลยนะคะ ว้าย ว้าย อะไรเนี่ย ทุกคนดู ป่าละเมาะริมทางถนนใหญ่นะ ริมถนนใหญ่พี่น้อง โอ้โห แม่เจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอาดอกใหญ่นี่ก่อนเลย เอ้ย งัดบ่ขึ้นพี่น้อง อืม งัดไม่ขึ้น โอ้ งัดยากแท้ล่ะ พูน อย่านะ ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะ นี่เลยนะคะ อือหือ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย ขี้ดิน ขี้ดินพี่น้อง ต้องเอามือจกนะคะ เพราะว่าหยัง ขามัน ขามันอยู่ลึกพี่น้อง โอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย เธอ โอ้ย เธอ เธอมาขืนให้ฉันตื่นเต้นมากเลย เอา หลายปีแล้วนะคะ ที่ยายฉิมไม่ได้เจอเห็ดขึ้นเป็นดงแบบนี้ ปีนั้นไปเก็บที่กยานีที่กระทิงกุนตา ขึ้นแบบนี้เลยนะทุกคนนะ ปีนั้นน่ะ ปีนั้นนานมากแล้ว โอ้ย โอ้ย เอาคลิปนี้ก็ยาวหน่อยเด้อทุกคนเด้อ คลิปนี้ยาวหน่อยเลย เพราะว่าเรามองเห็นเห็ดแล้ว นี่เห็นไหม สุดยอดเลย กี่ดอกแล้วเนี่ย หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสามดอกนะคะตรงนี้ จะพาทุกคนมาดู ดอกนี้เท่าแล้ว มีลูกด้วย มีลูกเล็กๆอยู่ดอกหนึ่ง เอาเก็บไว้ เอาลูกมันไว้นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาเก็บอีก อันนี้เท่าแล้วไม่เอานะคะ ฝั่งนั้นบ่ทันได้ย่างเด้อพี่น้อง ฝั่งนั้นบ่ทันได้ย่าง ย่างฝั่งนี้ซะก่อน ส่องเอาในต้นบลูเบอร์รี่ซะก่อน อุ๊ย มันเดินเร็วไม่ได้นะเนี่ย อันนี้ก็เห็ดหัวส้มนะทุกคนนะ นี่เห็ดหัวส้ม อุ๊ย ไม่ได้นะคะ ต้องเดินส่องนะ อุ้ยเมื่อยเลย ตื่นเต้น หัวใจเต้นแรงมากนะคะ เจอเห็ดแบบ อันนั้นก็เห็ดหัวส้ม เห็ดหัวส้มไม่เก็บแล้วนะ เจอเห็ดแบบเป็นดงแบบนี้ก็หัวใจเต้นแรง เอาส้มดอกนี้ด้วยเนาะ เอาดอกตุ่มๆแบบเนี้ย เอาไปให้เพื่อนนะคะ อืม ไอเดเห็ด เห็ดผึ้งหวาน ดอกสวยๆเอาไปขายนะคะทุกคน มีลูกค้าสั่งเนาะ อันนี้มันเท่าแล้ว เออ เอาวางไว้แถบนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเดินเลาะกันนะ ว่าเราจะไปเจออีกไหม เนี่ยเห็ดผึ้งเนยขึ้นเต็มเลยนะคะทุกคน ในร่องตรงกลางตรงเนี้ย ต้องพยายามมอง เพราะว่าอะไรรู้ไหม เห็ดมันซ่อนอยู่ใต้ต้นบลูเบอร์รี่ โอ้นั่นเห็นไหม ย่างไปย่างมากับพ่ออีกแล้วเนี่ยพี่น้อง ซุ่มเจ้าว่า ป๊าด คลิปนี้เอายาวๆเลยเนาะ เนี่ยค่ะ สองดอกน้อยๆเนี่ย เห็นไหม มันอยู่ในร่องรถไถแบบนี้เลยนะ แล้วดินเขาเป็นดินดำอ่ะ ดูเห็ดผึ้งเนยเต็มเลย โอ้ ถ้าเพื่อนอยากกินเห็ดผึ้งเนยนี่จะพามาเก็บเนาะ เดี๋ยวยายฉิมขอเดินเดินไปข้างหน้านิดนึงนะคะ แล้วเราค่อยย้อนไปตัดขาเห็ดใส่ถังกันเนาะ ตรงริมตรงเนี้ย ต้องพยายามดูนะคะ เพราะว่าเขาขึ้นแอบอยู่ เออ ถ้าวันนี้ไม่เจอเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ พรุ่งนี้มาใหม่มันก็จะขึ้นนะคะ ถ้าเห็ดมันขึ้นแบบนี้มันขึ้นทุกวันนะ บุ้ย บอกแบบลิ่นรั่วเลยวะ ตื่นเต้นหลายนั่น อันนั้นเห็ดหัวส้ม เห็ดผึ้งหัวส้ม โอ้ยแม่เจ้า อะไรของยายฉิมก็ไม่รู้ มาเจอดงเห็ดสิบกว่าดอก เต็มถังเลยอ่ะ อย่าจือ อย่าจือ อย่าจือพี่น้อง อื้อหือ เป็นไงอ่ะ ดูเห็ดผึ้งเนยเป็นสายเลยนะคะ คือดินมันดินมันเป็นดินดำพี่น้อง เห็ดมันขึ้นดี เอาเห็ดเหลืองๆนั่นเห็ดอะไรอ่ะ ไปดูด้วยกันพี่น้อง เอา แงะเขาป้าไปพ่อเห็ดเหลืองพี่น้อง ที่ตอมันใช่เห็ดไหม อ๋อไม่ใช่นะคะ เป็นตอไม้ เราก็นึกว่าเห็ดตรงเหลืองๆตรงนู้น เป็นตอไม้ แต่ว่าเดี๋ยวยายฉิมจะเดินดูเลาะชายป่านะคะ ชายป่าแบบเนี้ยมันจะมีเห็ดพวกเห็ดกันตะเลนขึ้นเนาะ โอ้ ไป ถอยไป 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 ไปเดินหาเห็ดต่อ ป่านี่ชุ่มมากนะคะ ป่านี่ชุ่มมาก อืม เห็ดขึ้นมายึงมายืดเลย <laughs> จักสิเว้าคำไหนมันจังสิสม เห็ดขึ้นหลายคัก ขึ้นมายึงมายืด ส่องซอยกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดตาดี โอ้โห นี่จะออกปากทางแล้วนะ ตรงนี้เป็นที่จอดรถ พูดดังไม่ได้นะ เดี๋ยวคนรู้ว่าตรงนี้เป็นป่าเห็ด เพราะมันอยู่ติดริมถนนเลยนะคะ เดี๋ยวคนจะรู้ เดี๋ยวเขาจะมาหาเห็ดก่อนเรา คนที่อยู่บ่ได้เด้อพี่น้อง คนที่อยู่นี่ โอ๊ย ป่าลาบเด้อ นั่นอีกดอกนึงนะคะ ดอกนั้นเขาแล้วบ่เอา ถ้าคนกินรู้ในป่าว่า พวกเดินแบบเหยียบเหยียบไม่ได้สนนะ เวลาเขาหาเห็ดขายกันในป่ากันเลยนะ วันก่อนไปถามตลาด ตลาดยังไม่ซื้อนะคะ แต่ว่าค่อยลงคลิปรัวๆ ตลาดก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าเห็ดมันเริ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าหาเก็บที่เขาหาเห็ดกันอยู่แล้วเนี่ย เห็ดผึ้งเนยเยอะมาก เราก็จะส่อง ส่องช้าๆนะทุกคนนะ มันเดินเร็วไม่ได้ เห็นไหมเนี่ย เดินมาก็เจออีกดอกหนึ่งเนี่ย นี่ขานิ่ม ขานิ่มแล้ว แต่ดอกเขายังสวยอยู่นะ อันดอกใหญ่นั่นมัน มันเฒ่าแล้ว คงจะไม่เอาเนาะ อืม อืม นิ่มละ ไม่เอานะคะ มันนิ่มละ อันนี้ได้ดอกอยู่ แต่ขาไม่ได้นะคะ เพราะว่าขาเขานิ่ม เนี่ย บางทีมันแอบอยู่ใต้ใบไม้หญ้าแบบเนี้ย เราก็เอาที่มองเห็นแล้วกันเนาะ ยังไม่เปิดหญ้าหรอก เดี๋ยววันหลังก็มาหาใหม่ ไม่เอาแล้วเห็ดผึ้งเนย เมื่อกี้ลงเฟซไปถามเพื่อนๆสาวๆที่เมืองนี้ว่าใครอยากได้เห็ดหัวส้มไปกินไหม ถ้าเขาไม่มีใครเอาเราจะทิ้งไว้ในป่า เราจะเอาแต่เห็ดเห็ดผึ้งหวานตัวนี้ไปขายนะคะ เห็ดหัวส้มนี่จะเอาไปแจกเพื่อนนี่ ไม่ไม่แจกแล้ว ถ้าเขาไม่ไม่ทักมาเนาะ เนี่ยเห็ดผึ้งเนยเยอะมากเลยนะคะ เต็มเลยนะ แค่จะกินเนี่ย โอ้โห เยอะเลยนี่เห็นไหม แค่จะกิน เป็นดงเลย เห็ดผึ้งเนยนี่อร่อย ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะคะ อร่อย อืมตรงนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งเนย เยอะมากๆนะคะ เดี๋ยว ยางไปยางมาลืมเห็ดดอกหน่อยสองดอกนั่นบ่ได้ด้วยนี่ อืม เอาไม่มีแล้วนะคะ ป่าฝั่งนู้นเห็ดยังไม่ขึ้นในป่า เราก็จะไม่เดินหาในป่าเนาะ เราก็จะเดินหาตามทางนี้ก่อน เพราะว่ามันได้จะเต็มถังแล้วไง มันค่อนข้างจะหนัก เราก็จะแบกใส่เป้แล้วก็ไปเก็บใหม่เนาะทุกคนเนาะ เนี่ยเดินถนนเส้นนี้สองฝั่งเนี่ยก็ได้เห็ดเป็นถังแล้วนะ โอเคค่ะทุกคนเราไปตัดขาเห็ดกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากมายเลย เข้ามาให้กำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์คุณยายฉิมด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กันรัวๆเลยเนาะ ไปแล้วจ้า Kiitos มอยมอย